สวัสดีครับ วันนี้รายการเที่ยวไปเรื่อยเปื่อยจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมปากปล่องภูเขาไฟ ที่มีอายุหลายแสนปีเลยนะครับ ซึ่งหาชมได้ยากในประเทศไทย
สามร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
ใกล้ถึงแล้วครับ
เมื่อกี้เลยที่เลี้ยวมาแล้ว
ไหนอะ ฮะ
เมื่อกี้อ้วนเลยที่เลี้ยวมา
อ๋อเหรอ
เออไม่เป็นไรข้างหน้านู่นนู่นนู่น
อ๋อว่าไป ไม่มีทางเข้านี่
อ้าวเหรอเมื่อกี้ไม่มีอ่ะก็เห็นมีช่องเข้า
เออ จักรยานนะครับ นี่บอก
เลี้ยวซ้ายแล้วเลี้ยวซ้าย
อ๋อนี่แหละ
อืมอ๋อ
นี่ มีป้ายป้ายนี่วนอุทยาน นี่ทางเข้านี่นี่บันได แล้วก็ต้องมีรถขึ้นเอารถขึ้นไปนะ
ใช่
เชิญจอดรถด้านในอ่ะไม่จอดรถด้านใน
ไม่เราไม่จอดสิเรา
คือ
เลี้ยวซ้าย
ขึ้นนะเราไม่ไหวนะ
เอาไง
ขึ้นไป
เจ๋งป่ะดูกันดิเดี๋ยวเราดู ที่ว่าการปากปล่องภูเขาไฟ เอารถขึ้นได้ไหมนี้
ไปขึ้นไป
ได้นะ
ไป
นี่แหละ ทางขึ้นนี่แหละเออ ไปแล้วนะ
อีกสองร้อยเมตรเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
อ๋อนี่รถขึ้นได้รถขึ้นได้ไปแล้วอ่ามีคนขึ้นไปแล้ว จริงเราจะเดินขึ้นก็ขึ้นได้แต่ไม่เป็นไร เพราะเราเป็นวัยรุ่นเราขับรถขึ้นดีกว่า
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
ที่เกียร์ต่ำ เดินรถทางเดียว
เสาเสาระวังเสาด้วย
ขับต่อไปอีกแปดร้อยเมตร
ทางเป็นวันเวย์อ่ะ
อืม
ถึงแล้วไม่ใช่ไม่ใช่
ยัง อ๋อตรงนี้เป็นสะพานแขวนนี่ไงเป็นสะพานแขวน
อ่า
อ่า
นี่ทาง
ขึ้นอีกเดี๋ยวมาจอดตรงนี้หน่อย จอดสะพานแขวนหน่อยนึงเนี่ยจอดตรงเนี้ยแล้วเป็นรอย
ทาง เออ เอาแล้วกลับมา
อ่า
ผ่านแขวน นี่ก็มีทางขึ้นระวังลาวา อ๋อนี่สไลเดอร์ลาวา
อ๋อ
ถ่ายไหน
สีไลเดอร์
เออสไลเดอร์เดี๋ยวลงมาดู
อ๋อ อันนี้หลังพระและหลังองค์พระ
เออ
อ๋อ แสดงว่าจอดตรงนั้นก็ได้ แล้วก็เดินขึ้นไปหน่อยนึง
เออ
แต่ถ้าอ้อมก็คืออ้อมไกลหน่อย
อีกสองร้อยเมตรชิดซ้าย
อืม ทางขึ้นทางลงอ๋อเดี๋ยวขาทางลง
ชิดซ้าย
อืม
ทางแต่แคบหน่อย ในเดี๋ยวนี้ ทางขึ้นแต่ว่าลงลงตรงนี้
อืม
อีกสี่ร้อยเมตรจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
ไม่อยู่นี่ นี่เรามาถึง ยอดเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ นี่ใช่ไหมเอ๊ยยังไม่ถึงอีก
อืม นี่ไงองค์พระอยู่นั่นน่ะ
ไหนอ๋อองค์พระบนมานี่
อืม
เออ
โอ้โห กระโดดเล็กไป
ข้างล่างมองเห็นสนามกีฬาไอ้นั่นด้วยสนามช้างอารีน่าด้วย
อืม
นี่เรามาถึงแล้วองค์พระอยู่บนยอดเขากระโดง
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
ก็จอดรถตรงไหนกันนะ
เนี่ยอ๋อ
ไหน
ขวามือ
ไม่ใช่ เนี่ยจอดรถท้ายกระบะนะ
อ่าได้
ที่จอดรถรับจ้างเหรอ
เนี่ยมอไซค์
นี่ลานจอดรถอยู่หน้านี่ นี่มาจอดลานจอดรถนะ
อ๋อ
จอดตรงนี้ดีกว่า นี่แหละโล่งๆ นี่แดนลาวาป่าวัฒนธรรม นี่สถานที่ท่องเที่ยว ของอุทยานเขากระโดงมีนี่ด้วย ปล่องภู ชมปล่องภูเขาไฟไหว้พระใหญ่คู่บ้าน ตำนานโยคีปีศาจหินประหลาดลอยน้ำ อ่ะเดี๋ยวลอง ตามหา แหล่งท่องเที่ยวตรงนี้ว่าอยู่ที่ไหน จะพยายามไปครบทุกที่นะครับ นี่สไลเดอร์นะ ห้ามเล่นตอนล่องเปียกเพราะมันจะลื่นเร็วมาก นี่นี่สไลเดอร์ ไป ไปนู่นเลย อย่าเอออย่าให้เอาไว้วัยรุ่นเขาเล่นกันแล้วกัน นี่ปากป่อง เอ้ยจะไปปล่องภูเขาไฟ กระโดง อยู่ข้างล่างนะครับ อันนี้ก็จะมีป้ายบอกด้วย ว่า ภูเขาไฟ เป็นแบบไหนนี่โครงสร้างของภูเขาไฟ เราเดินลงไปดูหน่อยเดี๋ยว ปากปล่องภูเขาไฟสะพานแขวน ยิ่งเดินยิ่งดีทางเดินหินภูเขาไฟช่วยกันรัก ช่วยรักษาสุขภาพ ให้เดิน ปากปล่องภูเขาไฟ ทางลงก็เป็นหินกระปุ่มกระป่ำนะครับเนี่ย ทางลง นี่ข้างหน้ามีเขาตั้งก้อนหินด้วย ไม่รู้เขาตั้งก้อนหินไว้ทำอะไร แล้วปากปล่องภูเขาไฟอยู่ไหนอะ นี่ปะ เดี๋ยวสิ เออตรงนี้เขาตั้งก้อนหินไว้ทำอะไร น่าจะเป็น ความเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับเนี่ย น่าจะมีความเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่ง นะตรงนี้ก็มี ป้าย เป็นรูปแกะสลักหินอ่อนด้วย แต่ตรงนี้ก็มีป้ายบอกว่าชื่ออะไร อ๋อ นี่ รากอารยธรรมวัฒนธรรมขอม อ๋อเขาเรียงหินก็คือคู่รักนิรันดร์นกกระเรียงเป็นสัญลักษณ์แห่งรักแท้และนิรันดร์ การส่งเสียงของคู่รักเปรียบเสมือน การประกาศก้องให้โลกรู้ว่ารักนี้จะยั่งยืนตลอดไปเช่นเดียวกับพลังอำนาจกับการปะทุภูเขาไฟกระโดงที่เกิดก้อง นี่หรือเปล่าปากปล่องภูเขาไฟ อยู่ไหนอะ มีสะพานแขวนด้วย เออมีสะพานแขวนด้วย เขาขึ้นกันตรงไหนล่ะขึ้นตรงนู้นเหรอ เออ เดี๋ยวเราข้ามไปดูดีกว่า แต่ตอนนี้เราเดินมาตรงนี้ นี่นี่มีทางขึ้นตรงนี้ ตรงนี้เป็นทางลัด น่าจะไปปากปล่องภูเขาไฟนะเนี่ย ไปลุย เอา เอา ในสะพานแขวน โอ้ยสั่นสั่น สะพานแขวนโอ้ยโยกไปโยกมา มันโยกไปโยกมานะ อ๋อ นี่โยกไปโยกมา เดินชมตรงนี้ นี่ละมั้งปากปล่องภูเขาไฟอะ ใช่ไหม ข้างบนนี่ข้างบนนี่มีพระพุทธ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปเมื่อกี้เราก็เดินมาแล้วเนี่ย นี่ละมั้งปากปล่อง ยกไปยกมา นี่สะพานแขวน นี่เราเดินมาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว ตรงนี้เขา แขวนลูกกุญแจด้วย มีความเชื่ออะไรสักอย่างนะเกี่ยวกับ การแขวนลูกกุญแจ เป็นสัญลักษณ์แทนใจป่ะ ดูหน่อยว่า ตรงนี้มีอะไรบ้าง อ๋อ นี่ถูกต้องแล้ว ปากปล่องภูเขาไฟเราอยู่ตรงนี้นี่ เดี๋ยวเดินลงไปข้างล่างดีกว่า นี่นี่เดี๋ยวถ่ายมุมนี้กัน นี่ สะพานแขวน แล้วก็ชม อันนี้ ปากปล่องภูเขาไฟอยู่ข้างล่าง อ่ะเมื่อกี้เราเดินลง ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็เดินขึ้น ไปตรงพระพุทธรูป ด้านบน เขากระโดงดีกว่า ต้นไม้ช่วงนี้ก็ใบแห้งหมดละ น่าจะเป็นหน้าแล้งนะ ต้นไม้ก็ผลัดใบเพื่อ การดำรงอยู่ของ ต้นไม้ อย่าเดินขึ้นไปข้างบนเนี่ย นี่ตรงนี้คือ ภูเขาไฟทั้งนั้นนะครับเป็นหินภูเขาไฟ นี่หินภูเขาไฟจะมีลาวาจะมีก้อนพรุนๆอยู่ นี่เมื่อกี้เราเดินผ่านสไลเดอร์ดิ มีเด็กๆเล่นกันด้วย นี่เรากำลังจะเดินขึ้น อ้าวไหลมาไหลมา อ่าไหลมาเร็ว โอ้สนุกสนุก โอ้เดินขึ้นมา หอบเหมือนกันนะเนี่ย พระสุภัทรบพิตร องค์เหลืองๆองค์ใหญ่ๆอยู่ด้านบน เดี๋ยวเราไปกราบไหว้กันดีกว่า โอ้เก่งจังเลย นี่คืออะไร เข้าไปดูหน่อยสิ อืม มีก้อนหิน อ๋อมีรอยพระพุทธบาท เออเป็นทำด้วยจาก ทองเหลือง อืม สาธุสาธุ นี่ป้ายบอกว่าเป็นปราสาทเขากระโดง อ๋อ นี่นะมั้งเป็นปราสาทเขากระโดง นะนี่ฐานอยู่ข้างล่าง แล้วก็ อันนี้คือยอดอยู่ข้างบน นี่ไงไฮไลท์อันหนึ่ง หินลอยน้ำ เป็นหินบาซอลต์ นี่ อ๋อเออลอยน้ำได้จริงๆด้วย นี่ เห็นนะเห็นไหมลอยน้ำนี่ นะท่านผู้ชมนะ ลอยไปลอยมานะ
จริงด้วยนะไม่ใช่
เออหินจริงนะไม่ใช่โฟม นี่สิ่งมหัศจรรย์ ของเขากระโดง นะหินลอยน้ำ ข้างหน้าคือต้นโยนีปีศาจ เดี๋ยวไปดูหน่อยว่า มันคืออะไร โยนีปีศาจ นี่ มีความหมายด้วยโยนีปีศาจ นี่คือตำนานนะครับตำนานพื้นบ้านของ โยนีปีศาจนะครับ นี่ไงโยนีปีศาจ โลกมันอยู่นี่ อ๋อ มันเป็นแบบนี้เนาะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่ นี่มีวิวทิวทัศน์ด้วย <coughs> ตอนนี้อยู่บนยอดเขากระโดง ไอ้สนาม สนามฟุตบอลตรงไหน ไหนอะ อ๋อนู้น เห็นแต่สนามนั่น สนามแข่งรถอยู่ไกลๆนู่นนะ แล้วช้างอารีน่าอยู่ไหนอะ อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วนู่นนะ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  ข้างล่างมีอ่างเก็บน้ำด้วย โน่น นี่ทิววิวทิวทัศน์บนยอดเขากระโดง นี่ เสา เป็น ประวัติของพระสุภัทรบพิตรนะครับ อืม เราจะเดินลงกันแล้วนะครับ เดินลงบันไดนาค เห็นไหมไกลๆเล็บๆหน่อยเล็บๆ ไม่รู้กี่ขั้นสู้ใกล้ถึงแล้วโอ้ย ใกล้ถึงข้างล่างแล้ว อ่ะตุปัดตุเป๋เลยขึ้นเอ้ยลงมา อ่า ทางลงนี่ไง ถึงแล้ว มีกางเกงช้างขายด้วย ไม่ใช่ลายช้างอย่างเดียวลายอย่างอื่นก็มี ลายแมวก็มี ลายผีเสื้อก็มี นี่ลายแมวลายแมว มีร้านลูกชิ้นด้วย เดี๋ยวเดินขึ้นนี่ดีกว่า นี่ มีรถรับจ้างขึ้นเขาด้วยนะครับสำหรับคนที่ไม่มีรถมา ราคาติดต่อกันเองไม่แน่ใจเท่าไหร่นี่ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าภูเขาไฟกระโดง ตรงนี้เขาเรียกบันไดนาคราช ครับนี่เราจะขึ้นไปแล้ว สู้ไหมสู้หน่อยยังบนนอนไปลุย เออ เห็นไหมมี มีเด็กน้อยข้างบนขึ้นด้วย เราก็เด็กน้อยเหมือนกัน น้อยนิดเดียว ไปแล้ว ฮะไปแล้ว ยังมันทันไรเลยหอบแล้ว นะ ใกล้ถึงแล้ว ขึ้นบันไดนาคขึ้นบันไดพญานาคมา ไม่รู้พูดอะไรเนี่ย อ่า อ่า ทางลงเขากระโดงจะแคบๆหน่อยนะครับแต่เป็นวันเวย์ ไม่ต้องเป็นห่วง ค่อยๆขับลงไปช้าๆ ทางลงตามป้ายเลย ตรงไหนแนะนำให้ใช้เกียร์ต่ำก็ใช้เกียร์ต่ำนะครับ หนึ่งเดียวในดินแดนสะพานแขวนภูเขาไฟ มีป้ายก๋วยเตี๋ยวไก่มะระด้วยไม่เกี่ยวกับ เขากระโดงนะนี่บ้าน บ้านเขากระโดง ฮะ หมาเขากระโดง <laughs> ฮะรู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ไม่มีไม่มีอะไรให้กินไม่มี
ฮะ
ไม่มีอะไรให้กินอ่ะ
รู้จักกันตั้งแต่เมื่อไหร่อะฮะ ไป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  ไม่มีอะไรให้กินนะไป เออ เออไม่มี รู้จักกันแต่เมื่อไหร่นะฮะ
ให้กระโดดข้ามน้ำแค่นี้
ตกใจอะ
เออเราก็ตกใจมันด้วยแหละ
ฮะ โอ้ที่นี่ห้องน้ำเยอะ เออข้อดีของ อุทยานเขาก็ไฟกระโดง ไปทุกที่มีห้องน้ำห้องน้ำสะอาดด้วยนะครับ เออเข้ามาแล้ว ด้านบนเขาก็มีห้องน้ำสองสามที่ ลงมาตรงนี้ก็มีห้องน้ำ อ่า